สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนามีนิทานเรื่อง กราบพระบาท เป็นชุดนิทานคำสอนของพ่อนะคะ เรื่องโดยคุณตุ๊กปอง ภาพโดยคุณเปรมา เด็กๆอยากฟังแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง สองพี่น้องประนมมือไหว้ ในหลวง พระราชินี ทรงเกษมเปรมปรีในภาพแขวนไว้ พระพักตร์ผ่องพรรณงามพริ้ม พระโอษฐ์แย้มยิ้ม พระเนตรแจ่มใส ทรงโบกพระหัตถ์ซ้ายขวา หมู่มวลประชา ปลื้มปริ่มอิ่มใจ พ่อแม่เล่าเรื่องพระองค์ ลูกนั่งตัวตรงฟังอย่างตั้งใจ ในหลวงพระราชินี สององค์ทรงมีความรักยิ่งใหญ่ ทรงรักชาวไทยทุกคน ทุกแห่งทุกหน ทุกทิศทั่วไทย ภัยแล้งน้ำท่วมน้ำหลาก เหน็บหนาวลำบาก อดอยากยากไร้ ทรงเยี่ยมพสกนิกร ดับหนาวคลายร้อน ผ่อนทุกข์สุขใจ ทางรถทางเรืออากาศ ดำเนินพระบาททรงดั้นด้นไป ในหลวงเสด็จทุกที่ พระราชินีเสด็จเคียงใกล้ ทรงงานอย่างไม่เหนื่อยเหน็ด สององค์เสด็จเคียงบ่าเคียงไหล่ ทำนุบำรุงฟุ้งเฟื่อง เกษตรรุ่งเรืองอยู่คู่คนไทย ธรรมชาติท่านทรงฟื้นฟู คนไทยจึงอยู่ร่มเย็นร่มใจ คนไหนเจ็บไข้ได้ป่วย พระองค์ทรงช่วยรักษาหายได้ เด็กๆเล่าเรียนเขียนอ่าน พระราชทานทุนเด็กยากไร้ ทรงส่งเสริมศาสนา ทุกศาสดาในประเทศไทย ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม พระองค์ทรงนำทำตัวอย่างไว้ ศิลปวัฒนธรรม ชาติไทยเลิศล้ำไม่แพ้ชาติไหน พระองค์ท่านทรงดนตรี เสนาะเพราะดีกวีจับใจ พระองค์ทรงเล่นกีฬา งดงามสง่ากีฬาเรือใบ พ่อแม่ลูกลูกก้มกราบ พระบาทในภาพ ด้วยซาบซึ้งใจ พระบารมีคุ้มเกล้า ปกเกศป้องเราปวงชนชาวไทย จะขอเป็นข้ารองบาท พระองค์ทุกชาติทุกชาติชาติไป ขอขอบคุณผู้เขียนเรื่อง โดยคุณตุ๊กปอง เรืองศักดิ์สิงห์ประทีป ผู้วาดภาพโดยคุณเปรมา จาตุกัญญาประทีป จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องกราบพระบาท เมื่อเด็กๆฟังนิทานเสร็จแล้ว เด็กๆรู้สึกเช่นไรบ้าง ให้เด็กๆส่งคลิปเล่าเรื่องความรู้สึกที่เด็กๆมีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 อัดคลิปมาและส่งคลิปมาทางไลน์นะคะ คุณครูและเพื่อนๆรอฟังค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.